สวัสดีครับครับ วันนี้ผมจะมาแพ็คไส้เดือนส่งลูกค้าสองขีดนะครับเพื่อไปตกปลาอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เขาสั่งสองขีดแล้วเพื่อไปตกปลาผมก็ยังไม่เคยส่งไส้เดือนสองขีดเหมือนกันว่า จะมีราคาค่าส่งเท่าไหร่และจะห่อยังไงนะครับเท่าที่เบื้องต้นนะครับผมคิดว่าผมจะใส่อันนี้ ที่เคยใส่ ใส่ตอนชุดเลี้ยงนะครับครับเสร็จเสร็จแล้วอันนี้ผมจะใส่แค่อย่างละขีดเพื่อไม่ให้มันแน่นเกินไป ครับเสร็จแล้วผมก็จะหาผ้าขบางเศษผ้าเนี่ยมาปิดไว้ข้างบน เพื่อไม่ให้มันออกครับเพราะว่าเราต้องเจาะรู ให้เขาหายใจด้านบนครับ เดี๋ยวมาทดลองกันก็คือนี่ใส่ขีดหนึ่งผมว่าจะใส่ กล่องละขีด แล้วใส่กล่องขนาดดีครับ ใส่ได้สองกล่องพอดีครับผมเอาของที่มีอยู่มาลองใช้ดูมาลองดูครับว่า จะ ใช้ได้ผลดีแค่ไหนกับการส่งแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับผมกะเดาคร่าวๆผมคิดว่าที่เคยส่ง เอส ซี จี เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท ครับผมเดี๋ยวไปจับไส้เดือนก่อนครับ ครับก่อนอื่นเลยที่ก่อนที่เราจะมา จับตัวไส้เดือนใส่นะครับเราจะมาเตรียมกล่องใส่ก่อนนะครับผมกะว่าจะลองเอาเอา bedding เนี่ยใส่เข้าไปรองพื้นสักอาจจะครึ่งครึ่งกล่องนี้นะครับ bedding ก็จะมีความชื้นอยู่ประมาณนึงไม่ได้แห้งซะทีเดียว ครับผมก็ ผมก็จะเอามารองพื้นไว้ก่อน นี่ครับ มันจะได้มีความชื้น บ้างครับไม่ได้แห้งมาก นี่ฮะบี้สักหน่อย ผมเตรียมไว้แล้วครับ bedding แช่ไว้ แช่น้ำไว้เสร็จแล้ว ก็ตั้งผึ่งให้หมาดๆแล้วก็เอามา ใส่ รองข้างล่างครับ อ่าว่ากะจะลองสักประมาณนี้ โอเค เพราะตัวมันแค่ประมาณหนึ่งขีดนะฮะ ข้างบนพอใส่ตัวไปแล้วผมกะว่าจะเอา มูลมูลของเขามาปิดข้างบนปิดหน้าอีกทีหนึ่ง ออกหน่อย อ่าประมาณนี้ ได้ขีดเดียว โอเค ครับไส้เดือนที่จะมาจับส่งลูกค้าในวันนี้นะครับผมก็ได้เอาผมได้ทดลองเอามาเลี้ยงใน คล้ายๆว่าเป็นฟิวเจอร์บอร์ดทำเป็น กล่องขึ้นมาเพราะว่าอันนี้ผมเคยทำไว้อยู่แล้วครับผมก็เลยลองเอามา ไส้เดือนมาปล่อยในนี้ ชุดหนึ่งเพื่อจะได้ลองเลี้ยงให้มีความชื้นเยอะนิดนึงหรือไม่เวลาเราจับตัวขายไม่เยอะเนี่ยเราจะได้ไม่ไปกวนกระมังที่จะใช้เป็นมูลไส้เดือนนะครับเราก็จะใช้ตรงนี้ไปเราไม่ต้องเอามูลหรือไม่ได้หวังมูลจากตรงนี้เราจะลองมา เลี้ยงตัวดูครับในนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในนี้ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีไหมความชื้นอะไรก็จะ ควบคุมได้ ให้ชื้นขึ้นมานิดนึงเพื่อ ตัวเท้าที่จะ ได้สมบูรณ์นะครับได้ตัวใหญ่มาดูที่ว่าจะตัวใหญ่ไหมนี่คือ ในในกระบะนี้นะครับผม ก็ ลองเอาเบดดิ้งไปแล้วปล่อยตัวไปก็กะกะเอาครับ อันนี้ก็คือนี่เป็นมูลหมดแล้วนะเนี่ย ผมก็ต้องเอาเนี่ยไปร่อนใช้ไปร่อนขายได้แล้วด้วยครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาดูในอันนี้กันก่อนผมทำไว้สองอัน ดูว่าตัวเป็นไงบ้างเรามาจับตัวนี้ครับให้ได้สัก ทีละขีดนี่โอ้โหนี่เป็นมูลมาแล้วความชื้น มูลสวยด้วยครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็เก็บพวกนี้ไปร่อนด้วยมาดูตัวกัน ในนี้เป็นไง นี่เลย นี่เลยครับตัว นี่ครับ มองเห็นไหม อาจจะมืดสักนิดนะฮะ โอเค นี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี เอาละเดี๋ยวเรามาเลือกตัวในนี้กันก่อนนะครับ ในนี้ก็เป็นโอ้โหนี่ เป็นมูลหมดแล้ว นี่มูลนี้ร่อนได้พอดีเลยนี่ เลี้ยงเป็นพื้นหรือเป็นลานอย่างเงี้ยคล้ายๆเป็นลานใครมีลานกว้างๆก็เลี้ยงง่ายดีนะฮะตัวก็โตดีแล้วก็เลี้ยงง่ายครับ นี่ นี่ฮะ ประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองจับตัวก่อนครับหนึ่งขีด กล่องละขีดครับผมนี่ครับนี่ผมลองให้ดูขนาดตัวที่เลี้ยงในนี้นะครับ นี่ถ้าเราเลี้ยงชื้นๆหน่อยตัวเขาก็จะสวย ใหญ่ ครับ นี่ แต่ถ้าเราเลี้ยงแห้งๆตัวเขาก็จะผอม ครับถ้าต้องการจะเลี้ยงแบบเลี้ยงตัวเนี่ยก็ต้องมีความชื้นนิดนึงครับผม เพื่อเขาจะได้ตัวอ้วนใหญ่นะครับ โอเคกินดีอยู่ดีก็ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับผมจะให้ดูแต่ละตัว อ้วนๆทั้งนั้นครับ โอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับนี่ อืมน่ากินน่ากินหรือเปล่า เรียบร้อยครับหนึ่งขีดแรกครับเดี๋ยวมาลองดูตัวดูตัวกันครับว่าใหญ่ไหม นี่ครับ โอ้ยช่างเกินไปนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อพอดี เอ่อเผื่อเศษปุ๋ยเศษอะไรที่ติดไปกับตัวมันเนี่ยมัน จะได้ ชดเชยตรงนั้นไปเพื่อจะได้มีน้ำหนักตัว ที่คุ้มค่าครับนี่ครับ นี่คือ ตัวหนึ่งขีดนะครับ นี่ประมาณนี้เลยหนึ่งขีดตัวล้วนๆครับผม นี่ครับ หนึ่งขีดครับเดี๋ยวลองชั่งให้ดูใหม่นะ หนึ่งขีดครับผมปาดอันนี้ออก มูลเขา โอเค เออ นี่ครับเป็นไงจะเกินเกินนิดๆนะครับ โอเคได้แล้วหนึ่งกล่องครับแล้วผมก็จะเอามาใส่ กล่องที่เตรียมไว้อันนี้ ใส่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจับอีกขีดหนึ่ง นี่ เรียบร้อยครับหนึ่งขีดแล้วเดี๋ยวผมจะเอา มูลไส้เดือนโปะข้างหน้าหน่อยครับ นี่ผมก็จะเอามูลเขามาโปะข้างหน้าหน่อย เนี่ยผมกะว่าจะเอามาโปะ ปิดไว้อ่า ครับข้างล่างเป็น bedding ข้างบนจะเป็นมูลเก่าของเขา ไม่เก่าหรอกครับมูลใหม่เขาเนี่ยแหละครับ แต่เป็นมูลที่เขา กินแล้วนี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยหนึ่งกล่องครับเดี๋ยวเราค้นอีกกล่องหนึ่งผมจะไปเปิดอีก อ่าอีกบล็อกหนึ่งซึ่งผมทำไว้สองบล็อกไอ้ที่แยกออกมาเลี้ยงเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับนี่ก็เป็นกล่องที่ผมจับออกไปเมื่อกี้นะครับ เอ่อมูลส่วนหนึ่งเนี่ยทางด้านนู้นอ่ะผมก็จะ โกยไปใส่กระมังเพื่อจะเอาไปร่อนร่อนไว้ขายนะครับเป็นมูลหมดละอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมูลไส้เดือนหมดแล้วครับแต่ข้างล่างก็ยังมีความชื้นอยู่ผมก็เลยโกบ โกยมาไว้ข้างเดียวเพื่ออีกข้างนึงเนี่ยผมจะเอา bedding ใหม่ใส่เข้าไปแล้วพอตรงนี้หมดเขาก็ย้ายไปกินตรงนู้นเขาจะมีกินตลอดแล้วก็ขยายจำนวนไปตลอดครับผม ครับผมจะลองทดลองเลี้ยงอย่างนี้ดูเพื่อเวลาเขาสั่งตัวเนี่ย เวลาขีดสองขีดเงี้ยเราก็มาจับตรงนี้จะได้ไม่ต้องไปกวนในกระมังที่เราจะร่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูอีกอันหนึ่งผมทำไว้สองอันอันนี้ครับนี่อันนี้เลย เรามาเปิดดูกัน ผมพร้อมกันไปเลยครับ โอเค นี่ครับ อ่าอันนี้ตรงนี้เป็นมูลใหม่เอ่อมูลไส้เดือนใหม่ที่ผม ไม่ใช่มูล bedding ใหม่ที่ผมใส่เข้าไปตรงนี้ผมเคยกอง มาด้านนี้ละอันนี้อันนี้จะเป็น เอ่อ bedding ที่เขาใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วเขากินน่าจะหมดละเดี๋ยวเรามาควักดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับไอ ส่วนพวกเศษผักเศษอะไรผมก็จะใส่ไว้ด้านนู้นด้วย นะครับเพื่อเอ่อเพื่อคือเราเราไม่ได้เอาไป ใช้เป็นทำปุ๋ย เราก็ใช้ไปทำปุ๋ยขายนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เราจะเน้นไปที่ตัวผมก็เลยเศษผักอะไรบ้างผมก็เลยใส่ไปเพราะอ่าไม่ไม่จำเป็นเรื่องการจัดการที่จะยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามันจะย่อยสลายไม่เท่ากันไงถ้าเกิดเราเลี้ยงเอามูลอ่ะ นี้เรามาดูอันนี้ มูลพวกนี้ก็นี่มูลสวยนะฮะนี่ นะฮะมองไม่เห็นไม่ชัดผมจะลองดูครับตรงนี้ผมจะจับอีกสักขีดนึง ลองมาดูตัวกัน นี่ ด้านนี้จะเป็น นี่ครับ นี่ ตัวไส้เดือน นี่ครับ ลองดูตัวใหญ่ๆ อึ๊บ นี่ เนี่ยเรามาเลือกตัวใหญ่จากนี้เพื่อเอาไปขาย อ่า เป็นเหยื่อตกปลานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อน เรามาคุยดูกันครับ อันนี้พวกเศษผัก ที่ผมเคยใส่ไว้นะครับ ไอตอนสดๆนี้เขายังไม่ได้กินนะครับ มันจะเขาจะกินตอนที่มันแบบเริ่ม เริ่ม เริ่มยุ่ย เริ่มนิ่มแล้วครับ เริ่ม เริ่มจะเน่าแล้วครับ แต่ที่เขาชอบเลยเนี่ย นี่พวกแตงโมเนี่ยครับเขาชอบ ครับ มันคงจะกินง่ายมั้งครับ เดี๋ยวว่าจะหากากถั่วเหลืองมาใส่ เดี๋ยวลองปาดดูนะครับว่าตัวเป็นไงบ้าง ฝั่งนี้จะชื้นหน่อยเขาจะชอบอยู่ชื้นๆ นี่ มองเห็นไหมอ๋อไม่เห็นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับกล้องหน่อย โอเค นี่ครับลองดู จะปาดใหม่นะ ฝั่งนี้จะชื้นกว่าฝั่งนู้น เพราะว่าเป็นเบดดิ้งที่เพิ่งใส่ไปใหม่ แต่เขากินไปเยอะแล้วครับ นี่ฮะ ตัวจะแน่นเลย ครับ นี่ นี่ครับ นี่ อ่า อันนี้ยังถือว่ายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าอ้วน ครับ ปาดดูสิ นี่ครับ ที่ชื้นๆน่ะมันก็จะมารวมกันเยอะหน่อย เพราะเขาชอบชื้นๆ ถ้าเราเลี้ยงแห้งๆเนี่ย ตัวเขาก็จะค่อนข้างผอม แต่ว่ามัน ไม่แห้งมากนะฮะ แต่ว่าเขามันก็จะร่อนง่าย เก็บมูลง่าย แต่ถ้าจะเลี้ยงตัวก็จะให้ต้องอาจจะต้องมีความชื้นนิดนึง เพื่อจะให้ตัวที่ได้สมบูรณ์แล้วก็สวยแล้วก็อาหาร ที่ไม่ขาดครับผม โอเค ในกล่องนี้จะตัวเล็กกว่ากล่องที่แล้วหน่อยนึงครับ อาจจะเป็น ตัวใหม่ๆที่ ที่เพิ่งโตมาครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองมาค้นหาตัวใหญ่ๆก่อนครับผม ครับ นี่แน่นเลย นี่ฮะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเลือกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ที่จะเอาไปตกปลา คัดให้ลูกค้า ร้อยครับอีกหนึ่งขีดครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวกันครับผม นี่ อึ๊บนี่ นี่ครับ หนึ่งขีดตัวล้วนๆครับผม คัดไซส์สำหรับตกปลาครับนี่ นี่ครับเราจะเกินไปนิดหน่อยเพื่อเผื่อไอ้พวกเศษมูลเศษอะไรที่เขาติดตัวเข้ามานะครับจะได้แบบเอ่อถั่วๆกันไป ครับผม นี่ครับ ไส้เดือนหนึ่งขีดอ่ะแล้วแล้วเราไปใส่กล่องเตรียมบรรจุกันครับ ครับเมื่อเราเตรียมไส้เดือนเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาเตรียมกล่องกันผมใช้กล่องขนาด ไซส์ดีนะครับ เพื่อจะใส่ไอ้ สอง ไส้เดือนสองขีดที่ที่ใส่ไว้ใน ในอะไรเนี่ย เรียกว่าอะไรอ่ะไอเนี่ยครับ เนี่ยใส่ได้สองอันพอดีครับแต่ก่อน ที่ผมจะวางผมว่าจะเอาไอ้กระดาษลังรองก่อนหนึ่งรอบนะครับ รองข้างล่างรองก้นก่อน นะลองไปเลย โอเค ครับ กระดาษลังเก่าๆเอามาลองก้นสักรอบ โอเคครับ เรียบร้อยเตรียมกล่องใส่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือที่เราใส่เมื่อกี้ นะครับข้างบนได้เจาะรูไว้นะครับแต่ว่าถ้ารูเงี้ยมันออกได้ผมก็เลยจะเอาผ้าขาวบางเนี่ยตัดไว้ ตัดไว้นะครับปิดไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ ปิดอย่างนี้เลย นี่ฮะ เพื่อกันไม่ให้ออกมาแต่ก็ยังมีอากาศหายใจอยู่ แล้วก็ปิดเข้าไป เออ นี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้ โอเค ทำเหมือนกันครับสองอัน เตรียมผ้าขาวบางไว้ละ นี่เป็นผ้าขาวบางเก่าครับ ปิดไว้ ปิดปิดนี่ ครับ เรียบร้อยสองอันเสร็จแล้วก็ตรงนี้จะเอาสกอตเทปแปะให้รอบเลยครับ เพื่อไม่ให้มันเปิดนะครับ อืมโอเค นี่เลยปิดเป็นคุกกี้เลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับนี่สำหรับการแพ็ค ผมก็นี่ครับ ก็คือไส้เดือนในนี้มีอยู่ ขีดหนึ่งนะครับแล้วก็ผมใส่ bedding ไปประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ bedding ที่มีความชื้นอยู่นะครับแล้วก็ใส่ไส้เดือนไปขีดหนึ่งแล้วข้างบนก็โปะหน้าด้วยพวกมูลไส้เดือนของเขาเองนะครับ ข้างบนเนี่ยผมเอาผ้าขาวบางมาตัดแล้วก็ปิดไว้ข้างบนนะครับให้ ไอตัวพลาสติกเนี่ยเราเจาะรูไว้เพื่อให้มีอากาศหายใจส่วนรอบๆเนี่ยก็จะปิดด้วยสกอตเทปไว้เพื่อไม่ให้มันเปิดและไม่ให้ไม่ให้มันออกมานะครับทีนี้เราจะมาใส่กล่องกันกล่องขนาดดี นะครับ ในกล่องนี้ผมก็จะลอง ลองเอ่อกระดาษลังไว้แล้วมันใส่ได้สองอันพอดีครับ ผมเคยเคยลองแล้วใส่ได้สอง สองกระปุกพอดีก็คือสองขีดตามที่เขาสั่งไว้นะครับ อืมแน่นๆหน่อยก็จะได้ไม่คอกแคกคอกแคกครับผม โอเคเดี๋ยวตามตามรูตามร่องเนี่ยผมจะเอาพวกลังมายัดไว้ เพื่อไม่ให้มันกระดกกระแดกนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เคยแพ็คแบบนี้แล้วก็พอดีมีลูกค้าสั่งแค่สองขีดจะได้ลองไปเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งสองขีดขีดหนึ่งอย่างเงี้ยจะมีค่าส่งเท่าไหร่ต้องแพ็คยังไงนะครับเพราะปกติที่ส่งเราจะส่งเป็นกิโลใช่ไหมฮะเนี่ยมันก็จะมายัดไว้ให้มัน ไม่คอกแคกคอกแคก มัดไว้หน่อย อ่าแล้วยัดให้มันแน่นๆ ยัดไว้สองด้านเลยครับ ครับเรียบร้อยครับอ่านี่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผมก็จะเอาพวกกระดาษลังมายัดข้างๆเพื่อไม่ให้มันแบบกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกเรียบร้อยครับผมเอาที่เอ่อที่เสียบกระดาษเจาะรูรอบๆไว้ เพื่อให้มีอากาศหายใจนะครับเสร็จแล้วผมจะลองปิดไว้สักชั่วโมงนึง แล้วจะมาดูอีกทีว่า ยังอยู่ดีปกติไหมก่อนที่จะแพ็คไปส่ง ที่ขนส่งนะครับโอเคครับ เดี๋ยวปิดไว้เลย ปิดไว้เหมือนส่งเลยอย่างนี้เลยเสร็จแล้วครับอะไรทับไว้เดี๋ยวชั่วโมงนึงลองมาเปิดดูครับ นะครับผมลองปิดฝากล่องไว้ประมาณเกือบ เกือบจะชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับแต่มาลองเปิดดูแล้วก็ยังเรียบร้อยดีครับทีนี้ผมจะปิดเพื่อไปส่งขนส่งละผมจะทำไอเนี่ยขึ้นมา ตั้งไว้ข้างบนอีกอันหนึ่งเพื่อ เพื่อกันกันเวลาแบบเกิดเขาคว่ำกล่องมันคว่ำหรืออะไรเนี่ยมันจะได้แบบ ไม่ไม่เทลงมานะครับ ครับผมก็จะปิดไว้ค้ำไว้ โอเค แล้วเดี๋ยวแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวไปส่งกันครับ โอเคครับแพ็คเรียบร้อยโอเคครับแพ็คเรียบร้อยครับผม กรุณาอย่าคว่ำกล่องนะครับแล้วก็ห้ามวางตากแดด โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไป ส่งกันเลยครับผม ครับแล้ว เดี๋ยว ลองมาดูผลกันครับเพราะว่าผมรบกวนลูกค้าให้เปิดด้วยตอนถ่ายคลิปตอนเปิดให้ดูด้วยครับแล้วเรามาดูผลพร้อมๆกันว่าการแพ็คแบบนี้ เป็นยังไงครับขอบคุณมากครับครับไปส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ที่ เอฟ ซี จี นะครับ ค่าส่งอยู่ที่แปดสิบบาทน้ำหนักมันอยู่ที่ กิโลนิดๆเท่านั้นครับมันอาจเขาเขาจะวัดที่ ขนาดไซส์กล่องด้วยในในเรื่องของราคานะครับกล่องที่ผมส่งเป็นไซส์ ดี ครับไซส์ ดี อ่าน้ำหนักอยู่ที่โลนิดๆอยู่ที่แปดสิบบาทเดี๋ยวถ้าเกิดมีครั้งต่อไปผมอาจจะต้องหาวิธีที่สามารถแพ็คได้ในกล่องที่เล็กลงเพื่อค่าส่งที่ถูกลง นะครับ โอเคครั้งนี้ผมก็บอกลูกค้าไปแล้วหกสิบบาทครับแต่ว่า ค่าส่งมาแปดสิบบาทผมก็คิดหกสิบบาทเหมือนเดิมครับ แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยผมอาจจะต้องลองหาวิธีที่ทำให้ค่าส่งมันถูกกว่านี้ ครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวรอดูผลเรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ แพ็คส่งไส้เดือนสองขีด ค่าส่งอยู่ที่แปดสิบบาทในกล่องไซส์ ดี นะครับในบริษัท เอส ซี จี ที่ผมส่ง เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีอีกผมอาจจะหาวิธีแพ็คโดยที่ว่าให้กล่องมันเล็กลงเพราะเพราะว่าเขาคิดเงินจากขนาดขนาดกล่องด้วยนะครับไส้เดือนจะถึงพรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้แล้วผมให้ลูกค้าเนี่ยได้แกะแกะแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูด้วยเพื่อถ้าเกิดมีปัญหาผมจะเคลมให้นะครับ แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เผื่อได้จะได้เอา วิดีโอนั้นอะมาต่อท้ายคลิปนี้ด้วยว่าการส่งนี้สำเร็จ นะครับแล้วเผื่อจะได้เป็น เพื่อจะไปพัฒนาส่งในครั้งต่อๆไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ลูกค้าส่งตอนแกะมาให้ดูนะครับ ลูกค้าบอกไม่มีไส้เดือนที่ตายนะครับไส้เดือนยังโอเคอยู่ทุกตัวนะครับแต่ลองสังเกตดูกล่องนึงจะมีสกอตเทปที่แปะกล่องเนี่ยยังอยู่ดีคือฝากล่องไม่เปิด ไส้เดือนก็อยู่ดีเรียบร้อยดีครับส่วนอีกกล่องนึงเนี่ยเนื่องจากสกอตเทปที่ปิดซีลไว้ มันหลุดแล้วก็ฝากล่องมันเปิดทำให้ไส้เดือนบางส่วนเล็ดลอดออกมาแต่ก็ยังอยู่ในกล่องอยู่นะครับไส้เดือนยังอยู่ในกล่องอยู่ก็ต้อง ซีลให้ดีครับในครั้งต่อไปก็คือส่งแบบนี้ ถือว่าโอเคครับผ่านครับผม ก็ต้องไปพัฒนาเรื่องการซีลให้เรียบร้อยกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ